บทที่ 1 บทนำเกี่ยวกับการจัดแสดงและนิทรรศการ ความหมายของการจัดแสดง พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2542 อธิบายความหมายคำว่า จุลนิทรรศน์ ว่ามาจากคำว่าจุลกับนิทรรศน์ จุลแปลว่าเล็กหรือน้อย ใช้นำหน้าคำสมาส นิทรรศน์ หมายถึง ตัวอย่างที่นำมาแสดงให้เห็นอุทาหรณ์ เป็นต้น สรุป การจัดแสดงหรือจุลนิทรรศน์หมายถึงนิทรรศการขนาดเล็กมากที่นำเสนอข้อมูล โดยเน้นเป็นพิเศษเพื่อเร้าใจให้ผู้เข้าชมเปลี่ยนแปลงทัศนคติ หรือพฤติกรรมไปตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ความหมายของนิทรรศการ นิทรรศการเป็นการรวบรวมสิ่งของและวัสดุเป็นชุดๆ เพื่อขมวดความคิด ตามวัตถุประสงค์ทางการศึกษา หากเป็นกิจกรรมด้านการค้า การจัดนิทรรศการเป็นการแสดงผลงานสินค้า ผลิตภัณฑ์หรือกิจกรรมให้ผู้คนเข้าชม นิทรรศการหมายถึง การจัดแสดงข้อมูล เนื้อหาของผลงานต่างๆ ด้วยวัสดุสิ่งของ อุปกรณ์และกิจกรรมที่หลากหลาย แต่มีความสัมพันธ์กัน ในแต่ละเรื่องโดยมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน มีการวางแผนและออกแบบ ที่เร้าความสนใจ ให้ผู้ชมมีส่วนร่วมในการดู การฟัง การสังเกต และการจับต้อง การทดลองด้วยสื่อที่หลากหลาย ประวัติของการจัดแสดง ที่มาของความคิดในการจัดแสดง ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มนุษย์เริ่มรู้จักออกแบบตกแต่ง ที่อยู่อาศัยภายในถ้ำ รู้จักแบ่งปันพื้นที่ ในการใช้สอยอย่างหยาบๆคร่าวๆ เช่น ส่วนที่นอน ที่กินอาหาร การรู้จักวางอาวุธ สิ่งของเครื่องใช้ ไว้เป็นที่เป็นทางเพื่อความสะดวกในการหยิบใช้ การจัดแสดงเพื่อการศึกษาในประเทศไทย จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยพบว่าสมัยกรุงสุโขทัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ได้ทรงคิดประดิษฐ์อักษรไทยไว้ บนศิลาจารึกซึ่งมีลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยม บรรจุตัวอักษรทั้งสี่ด้าน วัตถุประสงค์ในการจัดนิทรรศการ 1. เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ ความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆ 2. เพื่อสร้างความประทับใจให้ผู้ชมเกิดความเลื่อมใสศรัทธา 3. เพื่อกระตุ้นให้ผู้ชมหรือกลุ่มเป้าหมายเปลี่ยนแปลงทัศนคติไปตามวัตถุประสงค์ตามที่ต้องการ 4. การประชาสัมพันธ์หรือสร้างภาพพจน์ที่ดีของบุคลากรหรือองค์กรหน่วยงาน 5. เพื่อสร้างความบันเทิง 6. เพื่อเป็นการประเมินประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานโดยรวมของหน่วยงานหรือองค์กรที่เป็นเจ้าของนิทรรศการแต่ละครั้ง คุณค่าของนิทรรศการ 1. แหล่งรวบรวมข้อมูลความรู้ ความคิดของข้อมูลต่างๆ 2. เป็นแหล่งถ่ายทอดสิ่งที่เป็นนามธรรมให้เป็นรูปธรรม โดยอาศัยสื่อต่างๆที่จะทำให้เข้าใจง่ายขึ้น 3. การถ่ายทอดประสบการณ์ที่มีประสิทธิภาพ โดยเปิดโอกาสให้ผู้ชมมีส่วนร่วมกิจกรรมต่างๆ 4. เป็นการส่งเสริมการสร้างงานให้เป็นหมู่คณะเป็นอย่างดี 5. การใช้สื่อหลายชนิดในการจัดแสดงนิทรรศการ คุณสมบัติของผู้จัดนิทรรศการ 1. มีความรู้พื้นฐานทางจิตวิทยาหรือการสร้างความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ 2. มีประสบการณ์และความรู้ความสามารถในวิทยาการแขนงต่างๆ 3. มีความคิดสร้างสรรค์ 4. มีแรงจูงใจ มีความมุ่งมั่น มีความสุขที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จ 5. มีแผนงานและการทำงานอย่างเป็นระบบ ประเภทของนิทรรศการ 1. จำแนกตามขนาดของนิทรรศการได้แก่ 1.1 การจัดแสดงหรือจุลนิทรรศน์ 1.2 นิทรรศการทั่วไป 1.3 มหกรรม ข้อ 2 จำแนกตามวัตถุประสงค์ในการจัด ได้แก่ 2.1 นิทรรศการเพื่อการศึกษา 2.2 นิทรรศการเพื่อการประชาสัมพันธ์ 2.3 นิทรรศการเพื่อการค้า ข้อ 3 จำแนกตามระยะเวลาในการจัดได้แก่ 3.1 นิทรรศการถาวร 3.2 นิทรรศการชั่วคราว 3.3 นิทรรศการเคลื่อนที่ ข้อ 4 จำแนกตามสถานที่ได้แก่ 4.1 นิทรรศการในอาคาร 4.2 นิทรรศการกลางแจ้ง 4.3 นิทรรศการกึ่งอาคารกึ่งกลางแจ้ง